ตอนกระปุกออมสินของยูริ ยูริ ตอนนี้เธออายุหกขวบเท่านั้น วันหนึ่ง ครอบครัวที่มีความสุขของยูริก็ต้องพบกับความโชคร้าย กิจการของพ่อของเธอกลับต้องล้มเหลว และมันยากที่จะมีกระจายทำอะไร แม่ของยูริได้แต่ถอนใจอย่างทุกข์ระทม มาวันหนึ่งขณะที่แม่ของยูริวางเหรียญห้าสิบเซนหลังโต๊ะเครื่องแป้งเธอก็ถามว่า
ยูริจ๊ะอยากซื้ออะไรให้เป็นของขวัญวันเกิดพ่อล่ะ
เออรองเท้าใหม่ค่ะ
รองเท้าเหรอ อย่างนี้นี่เองเหรออ๋อ ถ้างั้นเรามาช่วยกันเก็บเงินก็แล้วกันนะ
แทนที่จะเป็นกระปุก ยูริและแม่ของเธอจะเก็บเหรียญเอาไว้ด้านหลังโต๊ะเครื่องแป้ง แต่แม่ของยูริได้ลืมเรื่องในวันนี้ซะสนิทเลย และวันเกิดของพ่อก็มาถึง แม่ยูริค้นเงินในกระเป๋าสตางค์ของเธอซึ่งมีเหรียญไม่กี่เหรียญและด้วยเหตุนี้เธอจึงไม่รู้จะทำยังไง จากนั้นยูริชี้ไปที่ด้านหลังโต๊ะเครื่องแป้ง
แม่คะเงินเนี่ยเอาไปซื้อรองเท้าพ่อค่ะ
รองเท้าเหรอ
ดังนั้นแม่ของยูริจึงดึงโต๊ะเครื่องแป้งออกมาพร้อมกับพยายามนึก มีเหรียญห้าสิบเซนกองโตอัดอยู่ในซอกเล็กๆหลังโต๊ะเครื่องแป้ง
คุณพระช่วยทำไมเยอะอย่างนี้เนี่ย
ยูริเก็บค่าขนมทั้งหมดของเธอใส่ในซอกนี้ซึ่งเป็นกระปุกออมสินชั่วคราวของเธอ ยูริและแม่ของเธอจึงพากันไปที่ตลาดและซื้อรองเท้าคู่ใหม่ให้กับพ่อของยูริ เมื่อมีรองเท้าใหม่พ่อของยูริจึงรู้สึกมั่นใจและเขาตัดสินใจที่จะออกไปหางานทำอีกครั้ง
พ่อคะ พ่อ พ่อคะ พ่อ คราวหน้าซื้อรองเท้าคู่ใหม่ให้แม่นะ หืม
ได้สิจ๊ะ และพอเสร็จแล้วก็ซื้อรองเท้าให้ลูกด้วยนะ
พ่อของยูริจึงหยิบเหรียญห้าร้อยวอนส่งให้ยูริ และยูริรีบเอาเหรียญนั้นไปวางไว้ในกระปุกออมสินของครอบครัวของเธอ